เห็นมั้ง
อันนี้ลูกพี่เก่ามาดูจอมโหด
โอเค หนึ่งสอง
มาคุ้ม
หน่อย
สวัสดีครับผมเมฆลาสลักชีพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอสลักชีพครับ
มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเรา
มีพี่สันเพชรพี่ชูทรัพย์และพี่ตวงทรัพย์ครับ
ก็คือเพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับมนัสชัย
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามาปะ
ครับ ก็ศึกษามาบ้าง
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
ไม่เข้ามาครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับ ลพบุรีครับ
ลพบุรีวันนั้นเจอกับ
เจมส์ศักดิ์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบแต่วันนี้มาต่อยร้อยสิบสี่เนาะ เมื่อกี้สอบหนักแล้วเกินอยู่
จุดสองครับ
จุดสองไม่มีปัญหาละ
ไม่มีครับ
วิ่งนิดนึง
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าโล
ห้าโลได้ เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณตอนนี้
ห้าหกสิบไฟครับ
ห้าหกสิบไฟต์แล้ว เราคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวบุรีรัมย์ก็ลพบุรีเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ไฟต์นี้เต็มที่นะ
เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอบใจมากน้องชายครับน้ำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมมนัสใจโสโชคมีใจครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
โทรมาสามอาทิตย์เต็มครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โสโชคมีใจครับ
อยู่ที่ ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนละค่าย
ไปอยู่น้องโจกครับ
หนองจอกแล้ว เรียกว่าห้ามออกไปไหนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นั่น
มียิ้มสยามมีฉลามดำ
ก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม สิบเก้าปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
นะดิหมอยังไม่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ตรวจนะ
อยู่ห้าสิบสี่กิโล
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเก่า
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเมฆขลาเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่ไม่เคยเจอ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามาปะ
ครับ
ตรวจนะหมอตรวจนะ
ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามาไหมเขามวยสไตล์อะไรอะ
ไม่ มองฝีมือซ้ายหน้า
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ประวัติเสร็จแล้วส่งได้เลยนะประวัติไม่ต้องถือไปถือมา
เดี๋ยวไป ไปดูบนเวทีครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วค่อยแก้ไขตรงนั้นเอา
ไปยังประวัติ
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
เดี๋ยวเราไปไกล
ที่นครศรีธรรมราช
จัดการ ออกทีเดียว
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
ช่างต่อยเวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสิบสี่
มาแล้วมาแล้ว
ร้อยสิบสี่ก็คือเวทนี้เลย
มันหลงทางอยู่มันมา
แล้วผลเป็นไง
ตรงนู้น
ชนะ
ชนะมาแล้วมาต่อวันนี้เลยเนาะ
ก็ตัวล่างตรวจแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม
อืมแล้ววันนี้เมื่อเช้านี้เรามาชั่งแล้วเกินอยู่
ตรวจแล้วเหลือแต่ชุดเองผมมันหลงลงล่างอยู่
จุดห้าก็ไปวิ่งเสร็จแล้วเรียบร้อย ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อย นะสมบูรณ์แข็งแรงเนาะเย็นนี้พร้อมเอาชนะกับค่าย
ใช่แล้วแหละมันอยู่แถวนี้แล้วแหละต้องมาพิสูจน์กัน
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ลงล่างส่ง location
ประมาณสามกิโลกว่า
สามกิโลกว่าได้ เราต่อยมวยมารวมๆหมดเลยตอนนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณจากห้าประมาณจากห้าสิบเอ็ดไปครับ
อืม เราคนจังหวัด
คุณวัดนครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ว่าเป็นเจ้านครศรีธรรมราชเป็นกำลังใจผมเลยครับ
เต็มที่แน่นอน
วันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
คู่คู่แรกเลยนะปวดหัวนะ โอเคขอใจว่าน้องชายครับ
มันไม่ลดเลยไง.